น้องแบ๊ววิเคราะห์มวยไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วและขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกคุณภาพ พักยก ยี่สิบสี่ หรือ พี เค สองสี่ นะคะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์มานะคะ แอด พี วาย ยี่สิบสี่ แอด พี วาย สองสี่ นะคะ มีแอดนำหน้าทุกครั้ง พักยก ยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ ก็ไม่มีอะไรทำนะคะ วันนี้ยังไม่ดึกมาก หนูก็เลยมาดูข้อมูลมวยศึกเพชรเกียรติเพชรนะคะ ก็ทำมวยดีกว่านะคะ ก็อัปเดตข้อมูลมวยโปรแกรมมวยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆและข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ และขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการนะคะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึกเกียรติเพชรนะคะวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะคะ คู่ที่หนึ่ง มนต์สวรรค์เล็ก หัวลงน้ำแข็งเจอกับแคมเมแคมเมรูนสิทธิ์ลมหนาว คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ และคู่สอง เจาะเหล็ก ที เอ็น มวยไทยยิมเจอกับสิทธิ์รักปอไผ่แดง คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ และคู่สามคทาเพชรสิงห์มาวินเจอกับเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ คู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ และคู่เอก คู่สี่ของรายการนะคะ เพชรเก้าล้านสิงห์มาวินเจอกับจิ้งหรีดทองกีฬากีฬาสปอร์ต คู่นี้ชกพิกัด
เอามาดูหน้าตาคู่นี้นะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ค่ะ
มนต์สวรรค์เล็กเจอกับแคมเมรูนนะคะ คู่นี้ข้อมูลมนต์สวรรค์เล็กไม่ค่อยมีหาไม่มีเลยนะคะ แต่แคมเมรูนหนูหนูก็พอเห็นเขาบ้างนะ สามฟอร์มล่าสุดของเขา หนูมองว่าเขาสดขึ้นมานะคะ รูปร่างช่วงชกเหมือนโตขึ้นหุ่นดีขึ้นนะคะ ก็มีชนะสองแพ้หนึ่งนะ มาทวนประวัติกันค่ะ ก็จากข้อมูลมวยนะคะ เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะ ก็ไม่เตี้ยไม่สูงนะคะ ถือว่าหุ่นพอดีพอดีนะสำหรับนักมวยนะ เขาก็ไม่ค่อยรูปร่างใหญ่กันนะ พวกนักมวยนะ ก็เป็นมวยจากระยองนะคะ การผ่านมวยกว่า หกสิบ ครั้งนะ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่สิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยอง น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโลเวท ที่น้องชกน้องเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ วันนี้ชกในเวทนะ เป็นมวยเข่าอาชีพ เหนียวหนึบเลยนะคะ เปิดเกมล็อกรัดปตีเหนียวแน่นบู๊ดุดัน เดินติดๆดีน้องชายของก้องขุนหารนะคะ ย้อนฟอร์มดูนะ ปกติน้องจะชกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะคะ วันนี้ชก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ น่าจะเพิ่มเวทขึ้นมาชกนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของเขานะ ก็เคยชนะน็อกยกสาม โมทีน้อย ประกาศิษย์ยิมนะที่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชร เมื่อเดือนห้าปีหกเจ็ด เดือนหกปีหกเจ็ด ก็มาแพ้คะแนนฮาดิส สจิตสนองชาตินะที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะคะ ฮาดิสนี่ชกที่ไหนก็ราคาดีนะคะ และล่าสุดนะคะ แคเมรูน ก็ชนะน็อกยกสี่ เอกพยัคฆ์ทตพับพานารายนะที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะ สามไฟล์ล่าสุดนะ ชกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะ ไฟล์ล่าสุดที่ชนะน็อกยกสี่ แล้วก็มา หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์แพ้ฮาดิสนะคะ แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งที่ว่าชนะน็อกยกสามอ่ะ ก็หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะคะ คู่นี้นะคะ หนูก็ไม่คุ้นเลยนะคะ เจ้า มนต์สวรรค์เล็กนะ แต่ในข้อมูลเขาบอกว่ามนต์สวรรค์เล็กจะชนะนะ หนูก็ยืนตามข้อมูลที่หนูเห็นนะ หนูก็มองว่าฟอร์มเขากำลังดีนะ แคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะ คู่นี้ชอบมุมน้ำเงินค่ะ คู่หนึ่งแล้วแต่ชอบนะ ข้อมูลมาไม่เยอะนะ หาหายากนะข้อมูล เจ้ามนต์สวรรค์เล็กค่ะ คู่สองนะคะ เป็นการพบกันระหว่างเจาะเหล็ก ที เอ็น มวยไทยยิมเจอกับศิษย์รักปอไผ่แดง คู่นี้ชกพิกัดร้อยเก้าปอนด์นะคะ หนูนึกว่าร้อยสองปอนด์ร้อยสิบสองปอนด์นะอ่านผิดนะคะเจาะเหล็กนะ ก็เป็นมวยมาจากเพชรบูรณ์นะคะ ก็ซ้อมที่ ที เอ็น มวยไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะ เตี้ยสั้นกว่ากัน ห้า เซนนะ เจ้าศิษย์รักเสียเปรียบนะ ผ่านการชกมวยมากว่า ร้อย ไฟต์นะคะ ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เก๋าเกมเตะหนักต่อยแรงศอกคมผิวอาวุธคล่อง หัวจิตหัวใจก็มองมองว่าค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่ามีไฟต์หนึ่งนะ เดี๋ยวหนูเอาตัวอย่างให้ดูกำลังจะหล่นนะ แต่กลับมาได้นะ โดนสับศอกไม่ทิ้งตัวก็ฮึดขึ้นมาก็ชนะน็อกคู่ต่อสู้พลิกกลับมาชนะน็อกได้นะ ก็มาดูสี่ไฟต์ที่เขาเคยชนะมานะ ชนะน็อกยกสองหยกขาว เพชรแสงทองมา แล้วก็ชนะน็อกยกสองเพชรแซมซั่นจอพัชริยามานะคะ ที่เมื่อเดือนสิบแปดวันที่สิบแปดกันยาหกห้านะ หายไปนานเพิ่งกลับมาชกนะวันนี้นะ ก็เคยชนะคะแนนปิ่นเพชรรถเสือจ่าเจตนะ เมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนหกเจ็ดนะ ไฟต์นี้น่าจะเป็นไฟต์แรก แล้วก็มาชนะคะแนนสมเดชไล่กันยานะคะ แล้วก็มาชนะน็อกยกสามพีรพัฒน์สอพงษ์อมรนะ เมื่อเดือนสิงหาหกเจ็ดที่ผ่านมานะคะ เขาบอกวันนี้จะชนะศิษย์รักนะ แต่มาดูข้อมูลศิษย์รักก่อนค่ะ วันนี้เสียเปรียบห้าเซนมุมน้ำเงินศิษย์รักปอไผ่แดงนะคะ ก็เตี้ยสั้นกว่ากันห้าเซนวันนี้เสียเปรียบอีกแล้วนะคะ ชกกับใครจะเสียเปรียบนะ เด็กคนนี้นะ ก็เป็นเจ้ารถถังโรงเรียนกีฬาลำปางสองนะคะ ชื่อของเขานะเจ้ารถถังนะคะ ก็วันนี้ชกพิกัดร้อยเก้าปอนด์นะคะ เป็นมวยมาจากแพร่ ซ้อมที่ปอไผ่แดง อายุสิบเก้าปีนะ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่นะคะ ส่วนใหญ่ตัวเตี้ยนะคะ ชกกับใครเสียเปรียบตลอดเลยนะคะ แต่หัวใจดี ชกมากว่าหกสิบกว่าไฟต์นะ เป็นมวยบู๊เปิดเกมตลอดนะคะ เตะขาต่อยหมัด ชกสนุกได้ลุ้นตลอดนะคะ ก็เคยชนะน็อกยกสองพยัคฆ์สำโรงตุลาถึงเก้ามานะคะ แล้วก็ชนะน็อกยกสองเพชรอาชากีฬาสปอร์ตมาเมื่อเดือนยี่เมื่อเดือนเมษายนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็มาแพ้คะแนนเอกฉันท์โรเล็กวอลปัญญาไวที่ศึกวันแชมเปี้ยนเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็มาแพ้น็อกยกสามพีรพัฒน์วันนั้นแพ้รูปร่างนะเตี้ยสั้นกว่ากันเยอะมากนะคะ แล้วก็มาแพ้น็อกยกสี่ฟิลพระเอกคอมแพคนะคะ ที่ราชดำเนินนะ วันนี้นะ ถ้าชอบแบบว่าหน้าเสือสีเสื้อ แล้วตัวรูปร่างช่วงชกดีกว่านะ ไปที่แดงเลยนะคะ แต่หนูชอบหัวจิตหัวใจศิษย์รักนะ เขาเคยช่วงที่เขาที่เขาตกรอบมวยเสือมานะ เสี่ยเดียเคยจะสร้างเขานะคะ แต่เขารูปร่างช่วงชกตัวเล็กไงเสียเปรียบ ถ้าชอบเขาก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อย หนูชอบไปที่ศิษย์รักค่ะ สามไฟต์ล่าสุดอาจจะแพ้น็อกรวดนะคะ ก็แพ้ที่รูปร่างหน้าตาร่างกายนะคะ ตัวเตี้ยกว่าเขานะ ก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาตกรอบ ตกรอบมวยรอบใช่ไหมเขาก็มา มาแข่งศึกอื่นนะคะ ก็ชนะน็อกมาหลาย ๆ ครั้งนะทีนี้หลัง ๆ มาเจอแต่มวยตัวใหญ่ ๆเขาแพ้น็อกไป หนูเล่นลูกหัวใจเขานะ เขาไม่ทิ้งตัวง่ายๆ วันที่ทิ้งตัวเจ้าพีรพัฒน์วันนั้นช้ำเยอะนะคะ ก็ชอบไปที่ศิษย์รักนะคะ ตามที่เคยเห็นมาจากชนะค่ะ คู่สามคทาเพชรสิงห์มาวินเจอกับเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ คู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะคะ มาทวนประวัติมุมแดงนะ เจ้าคทาเพชรสิงห์มาวิน หรือคทาเพชรห้างทองเมลดานะคะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยมาจากอุดรนะ ส่วนสูงนะ วัดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร รูปร่างช่วงชกสูงนะ ชกมากว่า หกสิบ ไฟต์นะคะ อายุ สิบเก้า ปี น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ หกสิบสาม ไม่เกิน หกสิบสี่ ปอนด์นะ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพ ล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่น ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงตื้อดีนะ เป็นมวยเข่าอะ อาวุธน้อย หนูมองว่าเขาอาวุธน้อยนะ แต่เขาได้อยู่สีเสื้อ สีเสื้อดีนะ ราคาพาเข้าก็บ่อยนะคะ แต่เรื่องเข่าในเหนียวแน่นจริงๆนะ ก็เคยแพ้น็อกยกสามฉมวกเพชรแอสสันปาตองมา เมื่อเดือนมิถุนายน หกเจ็ด นะ ที่อ้อมน้อย แล้วก็มาชนะน็อกยกหนึ่งมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม แล้วก็มาแพ้คะแนนจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตนะ เมื่อเดือนกันยาหกเจ็ดเอง กีฬาดำเนินนะคะ วันนั้นชกเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันนี้นะ เจอกับเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่นะ หรือเจ้าจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์นะคะ หรือสอดำรงฤทธิ์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยมาจากพิจิตรซ้อมอยู่ที่สอดำรงฤทธิ์ พิจิตรนะคะ อายุ สิบเก้า ปี ปล่อยน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบเอ็ด ไม่เกิน หกสิบสอง กิโลนะ ก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เตี้ยกว่ากัน หก เซนนะ เป็นมวยรูปร่างดีทั้งคู่นะคะ ก็ชกมากว่า เจ็ดสิบ กว่าไฟต์ เป็นมวยขวาเข่าในล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่น ขวางหน้าแทงแรงดีเสียบแทง ฟันศอกคมแรงอาวุธหลากหลายนะ หลากหลายกว่านะคะ เคยแพ้คะแนนเพชรใหม่ เพชรเกียรติเพชรมา ที่ราชดำเนินนะ วันนั้นชก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ แล้วก็มาชนะน็อกยกสอง ชาลีสิงห์มาวินนะคะ แล้วก็มาชนะน็อกยกสี่ ศิลาเพชร พี โอ เค พี วี ซี นะ ที่ราชดำเนินวันนั้นชก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์มั้ง ล่าสุดชนะคะแนน ปกป้องเทพภาคินนะ เมื่อ วันที่ สิบ เดือนกันยาที่พิษณุโลกนะ เป็นการชิงแชมป์ตามภูธรนะคะ คู่นี้นะความหลากหลายอยู่ที่เพชรเหนือตองขาวกีฬา เอ้ย ตองขาวเชียงใหม่นะคะ แต่คทาเพชรเขาได้สูงกว่า หก เซน เดี๋ยวหนูคิดแป๊บนึงก่อนว่าจะเอาใครดีนะคะ เจ้า คทาเพชรส่วนใหญ่เขาอาวุธน้อยนะ หนูมองว่าเขาอาวุธน้อย ก็ชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ เจ้า เพชรเหนือนะคะ หรือเจ้าจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์เก่านะคะ ดูว่ามีความหลากหลายมากกว่า แล้วก็ ย้อนฟอร์มดูเขาจะแพ้แต่มวยที่แลกกันอะมวยหมัด มวย มวยศอกสวนอันตรายอย่างเงี้ย นี่เขาสู้กับมวยเข่าน่าจะสู้ได้ดีนะ คทาเพชรน่าจะเสียเปรียบนะ เพราะว่าอาวุธเขามีแต่เข่าในนะ คู่นี้ชอบที่น้ำเงินค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะฟันธง คู่สี่คู่เอกของรายการนะคะเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินเจอกับจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตคู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะ มุมแดงนะก็เจ้าเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะหรือเพชรเก้าล้านห้างทองเมลดานะหรือเจ้ายอดเพชร สอสปาร์คยิมนะคะก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยมาจากสงขลาซ้อมที่สิงห์มาวินอายุยี่สิบเอ็ดปีนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบสองไม่เกินหกสิบสามปอนด์นะหกสิบสามกิโลนะเป็นมวยสูงนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรรูปร่างช่วงตัวหนาแน่นนะคะชกมากว่าเจ็ดสิบไฟต์เป็นมวยเข่าอาชีพมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งแรงต่อยท้องเข่าในเหนียวหนึบ ยัดไส้แรงตื้อดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยิ่งตกเป็นรองยิ่งตื้อนะคะหัวใจดีค่ะก็เคยพลิกแพ้คะแนนเพชรบุญชอบสอพระราชมานะคะแล้วก็มาชนะคะแนนก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะ แล้วก็มาแพ้คะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์แล้วก็มาแพ้คะแนนมังกรทองเพชรเกียรติเพชร แล้วก็ ล่าสุดนะแพ้คะแนนไข่มุกขาววันของโอมนะที่วันลุมพินีวันนี้นะจะชนะจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตนะ ปุ๋ยปานินทองหรือ เพชรดอนโพก็เป็นนักชกคนเดียวกันกับเจ้าจิ้งหรีดทอง อึ่งโอนนะคะก็เป็นมวยมาจากอุบลซ้อมที่สอเดชพันธ์อายุยี่สิบสี่ปีปล่อยๆหกสิบสามกิโลนะสูงกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรชกมากว่าร้อยครั้งนะคะเป็นมวยบู๊ มวยซ้ายฝีมือครบเครื่องสาดแข้งสลับต่อยหมัดหนักแรงบู๊ดุดันมีศอกคมอันตรายปลายแข็งแกร่งนะชนะน็อกยกสองปลาทูทองมาแล้วก็ มาชนะคะแนนคทาเพชรสิงห์มาวินมาแล้วก็เคยชนะน็อกยกห้าเงาพยัคฆ์แอสสันปะตองนะคะล่าสุดเคยแพ้น็อกยกสองสำราญสิงห์สิทธิ์ฉลองศักดิ์นะคะที่วันลุมพินีนะคะวันนี้จะแพ้นะคะหรือว่าชอบไปที่เพชรเก้าล้านนะคะ รูปร่างช่วงชกพอๆกันนะคะ สิงห์มาวิน เบียดเสียดสูสีมาก็ไม่ตกเป็นรองใครคู่นี้มุมแดงจะชนะค่ะฟันธง มวยชอบ คู่ที่หนึ่งนะคะชอบไปที่แคมารูนนะ ก็รู้จักนักมวยคนนี้มากกว่ามุมแดงนะแล้วมุมแดงข้อมูลไม่ค่อยมีนะก็เชื่อในความคิดตัวเองนะแล้วคู่สองชอบศิษย์รักเล่นลูกหัวใจเขานะคะ ตัวตัวเล็กกว่าคู่ต่อสู้ห้าเซนนะคะ ก็มองว่า จะชนะค่ะและคู่สามนะชอบไปที่เจ้ามุมน้ำเงินนะเพชรเหนือนะ จะชนะ เจ้า คทาเพชรนะคะเจ้าคทาเพชรมีแต่เข่านะหนูมองว่าเพชรเหนือหลากหลายกว่า และคู่สี่ชอบไปที่เพชรเก้าล้านนะเบอร์มวยน่าจะดูดีกว่า ฟันธงค่ะเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคืนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ
กาสลองลวงล้นพื้นวันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงา ลมหนาวพัดโบกโบยโชยกลิ่นรักจากใจอาย ลอยลงไปหาน้องเพื่อเป็นผ้าฝ้ายมอบไออุ่นกาสลอง บ่งามเต้าความ